อยู่กับทุกข์ก็สุขได้อย่างไรตอน เงินไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เงินสามารถซื้อสิ่งของต่างๆได้เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย เท่านั้น แม้เงินสามารถซื้อเครื่องใช้สนองความต้องการได้ แต่มิได้หมายความว่า เรามีเงินแล้วจะมีความสุขเพิ่มขึ้น เพราะเงินซื้อได้แต่วัตถุสิ่งของ แต่ซื้อจิตใจที่มีความสุขแท้จริงไม่ได้ ความสุขทางใจซื้อด้วยเงินไม่ได้ต้องฝึกจิตให้สงบสุขเอาเอง มันจะเป็นความสุขเย็นยิ่งกว่ามีเงินแล้วจึงเป็นสุข โดยไม่อยากได้สิ่งของภายนอก รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อยู่ง่าย กินไม่ยาก มักน้อย สันโดษ เพียงเท่านี้ชีวิตก็เป็นสุข เพราะมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้ความต้องการอยากได้หมดไปจากจิตใจ ความสุขที่มั่นคงยั่งยืนก็เกิดขึ้น เงินเป็นเพียงคำตอบเบื้องต้นที่จำเป็นต้องมีใช้ในการดำรงชีวิต แต่ไม่ใช่สิ่งสูงสุดของชีวิต ที่เราต้องไปบูชาว่าเป็นพระเจ้า สามารถดลบันดาลได้ทุกอย่าง แล้วทำไมเศรษฐีร้อยล้านรัฐมนตรีผู้มีการศึกษาสูง จึงฆ่าตัวตายกันมากมาย ยิ่งประเทศที่เจริญทางวัตถุมากๆ เช่นญี่ปุ่น ยิ่งมีการฆ่าตัวตายมากที่สุด เพราะคนเราไปวิ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติ สิ่งของยิ่งกว่าการหาความสุขทางจิตใจ เงินจึงไม่ใช่ความสุขสุดยอดของมนุษย์ คำตอบสุดท้ายของคนเราคือความไม่เป็นทุกข์เป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะความทุกข์ทางใจถือว่าร้ายแรงที่สุด ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักค้นคว้าหาสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปเป็นทุกข์กับสิ่งใด การหาเงินเป็นเพียงการทำหน้าที่แสวงหาเพื่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆเท่านั้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่เหนือเงินทอง เหนือกว่าทุกสิ่งในโลกก็คือ การมีธรรมะเป็นที่สุดที่อยู่เหนือเงินทอง เหนือกว่าทุกสิ่งในโลกก็คือการมีธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ การฝึกจิตใจให้หมดความทุกข์ ต้องรู้จักพอไม่อยากได้อะไรและยอมรับทุกเรื่อง ทุกสภาพที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เพียงเท่านั้นชีวิตท่านก็จะไม่มีปัญหา ความทุกข์จะหมดไป